นี่คือตัวอย่างแผ่นเทียมนะแผ่นใหม่เลยนะเขามาใส่เขาจะปั๊มรังมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นรูเป็นรู มันจะสร้างรูขึ้นมาเองที่แรกมันก็มีแต่แผ่น
แล้วเขาจะสร้างรูขึ้นมาเองอันนี้คือรังเทียมดูด้านอ๋อ
นี่มันก็สร้างรูขึ้นมาละ
เขาจะสร้างรูขึ้นมาเองอ๋อ
เนี่ยแผ่นมันก็จะเป็นปั๊มมาแบบนี้
แผ่นปั๊มมันเป็นอย่างนี้เขาจะสร้างรูของเขามาเองเหรออ๋อนี่เริ่มสร้างแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ ครับเพิ่งจะเริ่มสร้างขึ้นมา
นี่เขาสร้างขึ้นมาแล้วนะอ๋อผมก็ยังงงว่ามันเป็นยังไงนี่นะผึ้งขยันนะฮะ
นี่ก็แผ่นหนึ่งก็ตกประมาณ15 บาท
แผ่นละ15 บาทอ๋อมันสร้างขึ้นมา
ตอนนี้ขึ้นเป็น18แล้วมั้ง
15 ถึง 18 บาทแล้วนะ เห็นไหม
แล้วคอนนี้ก็ไม่ต่ำกว่าอันละ15 บาท
15 บาทมีขายหมดนะครับ
ลวดสแตนเลสอีก
แต่กินยากนะมีหลาย
เบ็ดเสร็จนี้ก็ประมาณ30 กว่าบาทถึง40 บาทอะ
ประมาณ30 ถึง 40 บาทอันหนึ่งนะครับ
<laughs> ต่ออันหนึ่งครับ ลังหนึ่งต้องใช้8 แผ่น
กว่าจะมาเป็นรังขึ้นมานี่นะครับ เนี่ยใส่ปุ๊บมันก็สร้างขึ้นมานะบางอันก็สร้างขึ้นมาเรียบร้อยนี่สร้างแล้วใช่ไหม กำลังสร้างอยู่นี่เขาก็สร้าง
ครับกำลังสร้างอยู่ยังไม่เต็มที่
กำลังสร้างอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้ ยังไม่เต็มที่เขากำลังสร้างอยู่